คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมกันนะ ทั้งที่เคยสัญญากับตัวเองดิบดีเลยว่าจะไม่เลือกคนรักที่นิสัยเหมือนคุณพ่อคุณแม่ในบางจุดที่เราเอ่อไม่ชอบเลย แต่พอถึงเวลาจริงๆ เอ้าไหกลับไปลงเอยกับคนคล้ายๆเดิมอีกแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบ ทั้งน่าแปลกใจทั้งน่าหงุดหงิดเนาะ วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ เรามีข้อมูลเชิงจิตวิทยาที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ เป้าหมายก็คือ อยากจะชวนกันทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นว่าทำไมเราถึงมีแนวโน้มทำแบบนั้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มีทางไหนที่เราจะก้าวข้ามรูปแบบเดิมๆนี้ได้บ้าง ตามที่ข้อมูลเขาแนะนำมานะคะ เรื่องหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ทางอารมณ์ หรือ emotional blueprint ค่ะ ข้อมูลบอกว่ามันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวในใจเราเลยนะคะ ที่มันก่อตัวขึ้นมาตั้งแต่เราเด็กๆอะค่ะ เอาละค่ะ มาลองสำรวจแผนที่นี้ด้วยกันดูนะคะ แล้วไอ้เจ้าแผนที่ทางอารมณ์ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันสร้างขึ้นมายังไงเหรอคะ คือข้อมูลอธิบายว่าประสบการณ์ที่เรามีกับคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ตอนเราเด็กๆ เนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยในการสร้างแผนที่นี้ขึ้นมา มันเหมือนเราเรียนรู้ไปโดยไม่รู้ตัวว่าแบบความสัมพันธ์หรือความผูกพันเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะ เราควรจะรู้สึกแบบไหนกับมัน ลองนึกภาพตามนะคะ ข้อมูลเขายกตัวอย่างไว้ค่อนข้างชัดเลย อย่างเช่น ถ้าเราโตมาในบ้านที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกกันเท่าไหร่ อาจจะรู้สึกเหมือนถูกเอ่อถูกมองข้ามความต้องการทางอารมณ์ไปบ้าง
ครับ
พอโตขึ้นเราก็อาจจะรู้สึกคุ้นเคยเป็นพิเศษ หรือแบบถูกชะตากับคนรักที่ดูเย็นชาๆหน่อย เข้าถึงยากๆ
อือฮึ
เพราะความรู้สึกแบบนี้แม้จะอึดอัดนะ แต่มันดันเป็นสิ่งที่ระบบประสาทเราคุ้นเคยไปแล้วอย่างน่าแปลกใจเลยค่ะ
ครับ อันนี้เจอบ่อยเลยครับ
หรืออีกภาพหนึ่งนะคะ ถ้าตอนเด็กๆ เราอยู่ภายใต้การควบคุมค่อนข้างเข้มงวดหน่อย
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่อาจจะคอยจัดการให้ทุกอย่างเลย พอเรามีความรักเนี่ย ก็อาจจะเผลอไปเลือกคบจับคนที่ชอบควบคุม ชอบเจ้ากี้เจ้าการชีวิตเรามากๆ
อ๋อ ครับ
ซึ่งพอมานั่นนึกดูดีๆ เอ๊ะ นี่มันคล้ายกับที่เราเคยเจอมาเลยนี่นา
ครับผม มันเป็น pattern ที่คุ้นเคย
อีกกรณีหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าคิดมากๆเลยค่ะ คือการได้รับความรักแบบมีเงื่อนไข
อันนี้ก็น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ คือต้องเป็นเด็กดีก่อนนะ ต้องเรียนเก่ง ต้องทำอะไรให้สำเร็จก่อน ถึงจะได้รับคำชมหรือการยอมรับ
ครับครับ
พอมีแฟนก็เลยอาจจะดึงดูดคนประเภทที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องพยายาม ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อื ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขารัก ให้เขายอมรับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเราติดอยู่ในบทบาทเดิมๆ ต้องวิ่งตามหาการยอมรับตลอด
ครับ ประเด็นเรื่องความคุ้นเคยนี่แหละครับ ที่ข้อมูลเขาชี้ให้เห็นความจริงที่น่าสนใจมากๆอย่างหนึ่งเลยคือ สมองเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกตั้งค่ามาให้ตามหาความสุข หรือความสัมพันธ์ที่ดีเป็นอันดับแรกเสมอไปนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่กลับถูกตั้งค่าให้มองหาความคุ้นเคยมากกว่า
ความคุ้นเคย
ใช่ครับ แม้ว่าความคุ้นเคยนั้นจะวนกลับมาทำให้เราเจ็บปวดซ้ำๆก็ตาม
โห
มันเหมือนกับว่าสมองมองว่าสิ่งที่คุ้นเคยคือสิ่งที่คาดเดาได้นะครับ และการคาดเดาได้เนี่ยมันให้ความรู้สึกปลอดภัยในระดับหนึ่ง มากกว่าการต้องไปเจออะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่รู้จัก แม้ว่าสิ่งใหม่นั้นอาจจะดีกว่าก็ตาม
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ที่ว่าสมองเลือกความคุ้นเคยมากกว่าความสุขหรือความปลอดภัย นี่หมายความว่าต่อให้สติเรารู้ตัวเลยนะว่า ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่โอเค มันทำร้ายเรา แต่ส่วนลึกๆในสมองหรือจิตใต้สำนึก มันกลับถูกดึงดูดไปหาอยู่ดี แค่เพราะว่ามันชินอย่างนั้นหรอคะ
ใช่ครับ กลไกมันทำงานแบบนั้นเลยครับ นี่จึงเป็นคำอธิบายที่ดีมากๆว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกเหมือนติดกับวนอยู่ในลูปเดิม
วนลูปซ้ำๆ
ๆ ครับ เลือกคนลักษณะคล้ายๆเดิม เจอเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆ ทั้งที่ปากก็บอกว่าไม่อยากเจอแบบนี้อีกแล้ว
อืม
เพราะว่าจิตใต้สำนึกมันมีแรงดึงดูดต่อ pattern ที่คุ้นชิน ซึ่งมันถูกบันทึกไว้ในแผนที่ทางอารมณ์ตั้งแต่เด็กนั่นเองครับ มันเป็นแรงดึงที่ทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ปวดที่เราก็รู้ตัวดี แต่อีกด้านคือไอ้แรงดึงดูดลึกลับไปสู่ความคุ้นเคยเดิมๆที่ฝังอยู่ในแผนที่นั้น เหมือนมีแม่เหล็กที่มองไม่เห็น คอยดึงเรากลับไปที่เดิมตลอดเวลาคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเราจะทำลายวงจรนี้ได้ยังไงคะ เราจะออกจากแผนที่เดิมที่อาจจะพาเราหลงทางในเรื่องความรักได้ยังไงบ้าง ข้อมูลที่เราดูกันมามีคำแนะนำเป็นขั้นตอนที่น่าสนใจเลยค่ะ ขั้นแรกสุดเลยนะคะ คือการสร้างการตระหนักรู้หรือ awareness
ครับ การตระหนักรู้
การตระหนักรู้ในที่นี้ไม่ใช่แค่รู้แบบผิวเผินนะคะ แต่คือการกล้าที่จะหันกลับมามองรูปแบบความสัมพันธ์ของตัวเองแบบจริงจังเลย ทั้งในอดีต ทั้งปัจจุบัน แล้วก็ตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมากับตัวเองเลยค่ะว่า เอ๊ะรูปแบบความสัมพันธ์หรือคนที่เราดึงดูดเข้ามาซ้ำๆเนี่ย มันคือความรักที่หล่อเลี้ยงใจเราจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ความคุ้นเคยที่จำลองมาจากอดีตที่เราเคยเจ็บปวดกันแน่
อืมฮึ
การยอมรับความจริงในข้อนี้ให้ได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นประตูบานแรกเลยค่ะ สู่การเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องเลยครับ การกล้าเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับรูปแบบที่มันซ่อนอยู่ นี่คือก้าวที่สำคัญมากๆเลยครับ แต่ข้อมูลก็ชี้ด้วยว่าแค่รู้อย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะครับ
อ๋อ อ ค่ะ
มันต้องอาศัยการลงมือทำในขั้นต่อไปด้วย นั่นคือขั้นตอนที่ สอง ครับ การเยียวยาตัวเองหรือ self healing
การเยียวยาตัวเอง
ครับ การเยียวยาตัวเองในบริบทนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การไปทำสปาหรือไปช้อปปิ้งคลายเครียดนะครับ
ค่ะ หัวเราะเบา
แต่หมายถึงการหันกลับมาดูแลใจของเราเองจริง ๆ ลองมอบความเข้าใจ การยอมรับ แล้วก็ความรักให้กับตัวเอง ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยได้รับอย่างเต็มที่ในวัยเด็ก
ๆ อืม
มันคือการพยายามเติมเต็มส่วนที่พร่องไปจากข้างในตัวเราเองครับ ไม่ใช่การรอให้คนอื่นมาเติมให้
การมอบความเข้าใจให้ตัวเองนี่ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่า ในทางปฏิบัติมันเป็นประมาณไหน
ได้ครับ อย่างเช่น ข้อมูลยกตัวอย่างที่จับต้องได้นะครับ คือการฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆ ด้วยความเชื่อมั่นจริง ๆ ว่าฉันมีคุณค่าในตัวเองนะ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี โดยไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามหรือพยายามทำอะไรให้ใครมารัก
อ๋อ เหมือนการยืนยันคุณค่าในตัวเอง
ใช่ครับ หรือในบางครั้งที่เราทำผิดพลาดไป ก็อาจจะลองให้ความเห็นอกเห็นใจกับตัวเอง เหมือนที่เราจะปลอบใจเพื่อนสนิท แทนที่จะไปซ้ำเติมตัวเอง
เข้าใจเลยค่ะ คือใจดีกับตัวเองมากขึ้น
ครับผม อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การทำความเข้าใจแล้วก็ปลอบประโลมความเป็นเด็กที่อาจเคยบาดเจ็บที่อยู่ข้างในเรา หรือที่เรียกว่า inner child นะครับ
Inner Child
ครับ ข้อมูลเน้นย้ำเรื่องนี้มาก เพราะว่าบาดแผลทางใจในวัยเด็กนี้แหละครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้เราโหยหาการยอมรับจากภายนอกในรูปแบบเดิมๆ
อืม
การที่เราหันกลับมาดูแลเด็กน้อยคนนี้ในตัวเราได้เนี่ย จะช่วยคลายปมในใจ แล้วก็ลดแรงขับที่ต้องไปแสวงหาความรักในรูปแบบที่คุ้นเคยแต่เจ็บปวดลงได้มากเลยครับ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญแล้วก็ความตั้งใจไม่น้อยเลยนะคะ การกลับไปดูแลบาดแผลเก่าๆ แต่ก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่จำเป็นมากๆ เพื่อจะเดินหน้าต่อไปได้จริง ๆ แล้วหลังจากที่เราเริ่มตระหนักรู้ถึงรูปแบบตัวเอง แล้วก็เริ่มเยียวยาตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ข้อมูลแนะนำขั้นตอนที่ สาม ค่ะ คือการเลือกใหม่อย่างมีสติ conscious choice
ครับ
การเลือกใหม่อย่างมีสติ ขั้นตอนนี้คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เมื่อเราเริ่มเข้าใจแผนที่เก่าของเราแล้ว เริ่มซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในใจเราแล้วเนี่ย เราจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้น ที่จะเลือกความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ด้วยใช้สติและปัญญานำทาง
อือหือ
ไม่ใช่แค่ใช้ความคุ้นเคยหรือแรงดึงดูดเดิมๆอีกต่อไป ข้อมูลมีคำถามที่ทรงพลังมากๆข้อหนึ่งค่ะ ให้เราใช้ถามตัวเองก่อนจะตัดสินใจคบใครจริง ๆ คือ คนคนนี้ทำให้ฉันรู้สึกเติบโตได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น หรือเขากำลังกระตุ้นให้ฉันกลับไปสวมบทบาทเด็กที่บาดเจ็บคนเดิม ที่รู้สึกไม่มั่นคง ต้องพยายามต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
โห คำถามนี้ดีมากเลยครับ ใช่ค่ะ คำถามนี้เหมือนเป็นเข็มทิศช่วยชี้ทางให้เราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การตีความขั้นตอนนี้ก็น่าสนใจมาก มันคือการเปลี่ยนสถานะ จากเดิมที่เราอาจจะเหมือนเป็นแค่ผู้โดยสารนะครับ ที่ถูกแผนที่ทางอารมณ์เก่าพาไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
มาเป็นการก้าวขึ้นมาเป็นกัปตัน คุมหางเสือเรือชีวิตรักของตัวเองอย่างเต็มที่เลย
อืม ควบคุมเอง
ครับ เราไม่ได้ปล่อยให้อดีตมาเขียนบทให้ปัจจุบันและอนาคตของเราอีกต่อไป แต่เราใช้ความเข้าใจที่เราได้จากการตระหนักรู้ และการเยียวยา มาเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเลือกอย่างมีสตินั่นเองครับ และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันกำลังบอกเราว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีความสุขอย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต หรือการตกหลุมรักแบบไม่ลืมหูลืมตาเพียงอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ แต่มันคือทักษะที่ต้องอาศัยการเรียนรู้ การฝึกฝน และที่สำคัญมากๆ คือ การตัดสินใจเลือกอย่างมีสตินี่แหละครับ เรากำลังเลือกที่จะสร้างสรรค์รูปแบบความสัมพันธ์ที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำซ้ำโปรแกรมเก่าๆ ที่อาจจะฝังหัวเรามา การเลือกอย่างมีสตินี่แหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลยครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงดีคะ จากที่เราคุยกันมา เหมือนกับว่าการที่เราจะมีความรักที่ดีได้นั้น เราไม่จำเป็นต้องเดินตามรอยแผนที่ทางอารมณ์เก่าๆ ที่อาจจะฝังมาตั้งแต่เด็กเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าแผนที่นั้นมันพาเราไปเจอแต่ความเจ็บปวดซ้ำๆ แต่อันที่จริงเราสามารถสร้างเส้นทางความรักในแบบของเราเองได้
ครับ สร้างเส้นทางใหม่
มีประโยคนึงจากข้อมูลที่ดิฉันอ่านเจอ แล้วรู้สึกว่ามันทรงพลังแล้วก็สรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องรักในแบบที่เคยเจ็บปวด เราเลือกที่จะรักในแบบที่เยียวยาใจเราได้เสมอ
อืม ประโยคนี้คมคายมากครับ
ใช่ค่ะ ประโยคนี้สะท้อน สาม ขั้นตอนที่เราคุยกันมาได้ชัดเจนเลยนะคะ คือเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ awareness ถึงรูปแบบเดิมๆ ที่มันอาจจะฉุดรั้งเราไว้ ต่อด้วยการเยียวยาตัวเอง self healing เพื่อดูแลบาดแผลจากอดีต และสุดท้ายคือการใช้สติในการเลือกใหม่อย่างมีสติ conscious choice เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในปัจจุบันและอนาคตของเราเองค่ะ
ใช่ครับ และการทำความเข้าใจเรื่องแผนที่ทางอารมณ์นี่มันน่าสนใจมากนะครับ เพราะมันไม่ได้จบแค่เรื่องความรักแบบหนุ่มสาวเท่านั้น
อืม ยังไงคะ
คือสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อไปอีกว่า นอกเหนือจากเรื่องคู่รักแล้ว ไอ้เจ้าแผนที่ทางอารมณ์ที่ก่อตัวขึ้นในวัยเด็กของเราเนี่ย มันอาจจะกำลังส่งอิทธิพลต่อความสัมพันธ์สำคัญอื่นๆในชีวิตเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าครับ
โห น่าคิดตามเลยค่ะ
อย่างเช่น ความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิท กับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ อย่างอาชีพการงานหรือเส้นทางชีวิตในด้านอื่นๆ ด้วยก็ได้นะครับ
จริงด้วยค่ะ มันอาจจะแฝงอยู่ในหลาย ๆ เรื่องเลย